ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม ปรบไหล่ห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที สาม นี่สี่ นั่ง แม่นี่เอ็กซ์อ่อนทันทีเลย
ต๊อกชัยภูมิเปาสระแก้ว ป๋องกำแพงเพชร กุ้งกำแพงเพชร
ตรงนี้แหละตบภูเขาเนี่ยแหละเอาตบภูเขา นี่ ไม่เอาหัวหน้าครับ พี่ตุ๊กไม่เกี่ยวพี่ตุ๊กไม่เกี่ยว พี่แอน สี่ อ่า สอง สอง เอ็กเอ็กมันจะไปอย่างนี้ตลอดเลย นะฮะ สาม
เพื่อที่ให้ตัวนี้ว่าง ใช่เพื่อที่ให้ตัวนี้ว่างพอเป็นมาถึงตรงนี้ พอพอเป็น พอเป็นมาถึงตรงนี้เป็นมาถึงนี้โต๊ะไม่ว่างเป็นก็จะเดินกลับเป็นจะเดินกลับ
การพัฒนาหรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานนะครับการอบรม แต่ท้ายสุดยังไง ก็คงจะเป็นเรื่องของความสามัคคีในกลุ่มนะ
เป็นเศษดวงใจเขาทิ้งไปให้เก็บแต่จะมีค่าเกินใครใจฉันเธอเป็นของฉันฉันเธอปล่อยทิ้งยิ้มรักเธอแต่